สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผักปลอดสารพิษ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าผักปลอดสารนั่นเอง ผักปลอดสารคืออะไร ผักปลอดสารก็คือผักที่ปลอดสารพิษในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิต หรือถ้ามีสารตกค้างอยู่ ก็จะต้องไม่เกินระดับมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ ซึ่งในขั้นตอนการปลูกผักปลอดสารพิษ อาจจะมีการใช้สารเคมีสังเคราะห์ต่างๆ เช่นปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ หรือแม้แต่ยาฆ่าแมลง แต่ต้องเว้นระยะก่อนระยะเวลาการเก็บเกี่ยว โดยที่ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นจะต้องไม่มีสารพิษตกค้าง หรือถ้ามีก็จะต้องไม่เกินระดับมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ ตามประกาศฉบับที่ 163 พุทธศักราช 2538 เรื่องอาหารที่มีสารพิษตกค้าง ถ้าเราเป็นผู้บริโภคซื้อผักรับประทาน การซื้อผักปลอดสารพิษก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง แต่เราก็มั่นใจ 100% ไม่ได้นะคะว่าผักนั้นปลอดสารพิษจริงๆหรือเปล่า ดังนั้นเวลาซื้อผักมาแล้วก็พึงล้างน้ำให้สะอาดด้วยค่ะ ก่อนที่จะรับประทาน เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพระยะยาวของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ